สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่อง Pornchai's Story สำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำสมุนไพรสรรพคุณดีๆชนิดหนึ่งนะครับ นั่นคือต้นครอบจักรวาลนะครับ สำหรับสมุนไพรไทยสรรพคุณดีๆนั้นมีอยู่หลากหลายชนิดด้วยกันนะครับและหนึ่งในนั้นมีสมุนไพรที่ชื่อว่าครอบจักรวาลหรือต้นครอบฟันสีนะครับเห็นชื่อแล้วก็เดาได้เลยนะครับว่าสรรพคุณต้องครอบจักรวาลจริงๆนะครับ เอาเป็นว่าเรามาทำความรู้จักกับต้นครอบจักรวาลและก็สรรพคุณจะดีอย่างไรบ้างกันดีกว่านะครับ สำหรับสมุนไพรชนิดนี้ก็จะมีชื่อเรียกอยู่หลายชื่อนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นครอบจักรวาลครอบฟันสีครอบจักรวาลตอบแตบปอบแปบมะก้องเข้าก่อนเข้าโผงผาง ครอบตลับหญ้าขัดหลวงหญ้าขัดใบป้อม ขัดมอนหลวงเป็นต้นนะครับ เรียกได้ว่าแล้วแต่ภูมิภาคเลยนะครับว่าจะเรียกชื่ออะไรนะครับ ต้นครอบจักรวาลนั้นเป็นไม้พันพุ่มนะครับลำต้นสูงไม่เกิน5ฟุตนะครับใบจะกลมและก็กว้างประมาณ7เซนนะครับตัวใบจะมีขนสีขาวเล็กๆปกคลุมอยู่นะครับลักษณะใบค่อนข้างจะหนานะครับส่วนดอกเป็นดอกสีเหลืองขนาดประมาณ 2-3 เซนนะครับ ผลต้นครอบจักรวาลจะมีลักษณะกลมเป็นกลีบๆนะครับคล้ายฟันสีที่ใช้สีข้าวนะครับแต่ลักษณะผลจะเป็นทรงตูมไม่บานอ้าเหมือนพืชชนิดอื่นๆนะครับ ครับต้นครอบจักรวาลนั้นเราสามารถใช้ประโยชน์จากต้นครอบจักรวาลได้ทั้งลำต้น แล้วก็รากและก็เมล็ดเลยนะครับโดยสรรพคุณต้นครอบจักรวาลจะแบ่งตามส่วนๆดังนี้เลยนะครับ ทั้งต้นเลยนะครับรสชุ่มใช้แก้ร้อนชื้นฟอกเลือดแก้ท้องร่วงหูอื้อหูหนวกแผลบวมเป็นหนองโรคเรื้อนปัสสาวะขัดปัสสาวะเจ็บปัสสาวะ ขุ่นคางทูมขับลมบำรุงโลหิตดับพิษร้อนในร่างกายด้วยนะครับโดยตัดทั้งต้นล้างให้สะอาดตากจนแห้งแล้วก็นำต้นครอบจักรวาลแห้งประมาณ 30-60 กรัมนะครับต้มกับน้ำดื่มหรือตุ๋นกับเนื้อไก่รับประทานนะครับส่วนใช้ภายนอกให้นำต้นครอบจักรวาลแห้งมาตำแล้วพอกตามร่างกายนะครับ สำหรับใบนะครับให้นำใบสดมาตำให้ละเอียดแล้วก็บ่มฝีให้แตกเร็วนะครับแล้วก็นำใบมาต้มกับน้ำใช้อมบ้วนปากแก้ปวดฟันแก้เหงือกอักเสบได้ด้วยนะครับ ส่วนของรากต้นครอบจักรวาลนะครับเป็นส่วนที่ถูกนำมาใช้ประโยชน์ทางตำรับยามากที่สุดเลยนะครับโดยตำรับยาที่ว่านี้ก็มีดังนี้เลยนะครับ แก้ริดสีดวงทวารนะครับก็คือใช้ราก ต้นครอบจักรวาล150 กรัมนะครับต้มกับน้ำแล้วเคี่ยวจนได้น้ำข้นๆ ดื่มประมาณ1ถ้วยชานะครับส่วนที่เหลือเอาตั้งอุ่นแล้วลมไอร้อนที่ก้นนะครับใช้ลมวันละ 5-6 ครั้งจากนั้นก็ล้างแผลด้วยน้ำอุ่นอีกรอบนะครับ ใช้บำรุงกำลังนะครับให้ใช้รากแห้ง60 กรัมต้มกับขาหมู2ขาผสมกับเหล้าเหลือง60 กรัมเคี่ยวเป็นยาบำรุงร่างกายได้นะครับ แก้แผลอักเสบนะครับก็ใช้รากแห้ง30 กรัมผสมน้ำแล้วก็เหล้าอย่างละเท่าๆกันนะครับตุ๋นรับประทานตำรับยานี้จะช่วยรักษาแผลอักเสบที่ทำให้กล้ามเนื้อลีบนะครับ แก้คอตีบใช้รากสดของต้นครอบจักรวาล30 กรัมนะครับต้มกับน้ำดื่มนะครับ แก้หูชั้นกลางอักเสบเรื้อรังนะครับก็คือใช้รากแห้ง 15-30 กรัมนะครับข้าวเหนียว1ถ้วยหรือจะเป็นเนื้อหมูไม่ติดมันก็ได้นะครับหรือว่าเต้าหู้ก็ได้นะครับนำส่วนผสมทั้งหมดมาต้มน้ำรับประทานนะครับ แก้รากฟันเน่าเป็นหนองนะครับใช้รากแห้ง15 กรัมต้มกับน้ำสะอาดผสมน้ำตาลแดงพอสมควรนะครับหรือใช้รากแห้งแช่น้ำส้มสายชู1ชั่วโมงนะครับแล้วเอาผ้าห่ออมไว้ในปากบ่อยๆนะครับ แก้เป็นลมแก้ฤดูขาวในสตรีนะครับใช้รากแห้ง30 กรัมแล้วก็ต้มกับน้ำดื่มเป็นยาเลยนะครับ สำหรับเมล็ดนะครับก็แก้บิดมูกเลือดนะครับใช้เมล็ดคั่วให้เกรียมจากนั้นบดเป็นผงนะครับรับประทานพร้อมน้ำผึ้งครั้งละ 3.2 กรัมวันละ3ครั้งก่อนอาหารนะครับ แก้ฝีฝักบัวนะครับก็คือใช้เมล็ด1ช่อบดเป็นผงชงน้ำสุกอุ่นๆรับประทานแล้วเอาใบสดตำผสมกับน้ำผึ้งนะครับหรือน้ำตาลทรายแดงก็ได้นะครับพอกที่แผลไว้นะครับ บางคนยังสงสัยว่าต้นครอบจักรวาลนั้นยังจะรักษาสะเก็ดเงินหรือแก้ลมชักได้หรือไม่นะครับ หลายๆท่านก็เคยสงสัยว่าต้นครอบจักรวาลนั้นสามารถรักษาสะเก็ดเงินแก้ลมชักได้หรือไม่นะครับ เคยมีข้อมูลแชร์ต่อๆกันมาว่าหากนำต้นครอบจักรวาลมาต้มน้ำดื่มจะช่วยรักษาโรคสะเก็ดเงินได้หรือจะนำทั้งต้นรวมรากมาต้มน้ำจนเดือดแล้วก็ดื่มเป็นประจำก็จะช่วยรักษาโรคลมบ้าหมูหรือลมชักได้ด้วยนะครับโดยตำรับยาดังกล่าวเป็นของหมอพื้นบ้านนะครับและเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านที่ยังไม่มีงานวิจัยรับรองชัดเจนนะครับว่ารักษาอาการเหล่านี้ได้ผลจริงหรือไม่นะครับดังนั้นจึงควรระมัดระวังในการใช้ยาสมุนไพรด้วยนะครับเพราะบางตำรับยาอาจไม่เหมาะกับสุขภาพของแต่ละคนนะครับ สรรพคุณของต้นครอบจักรวาลมีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายด้านเลยนะครับ แต่การใช้สมุนไพรใด ๆ ก็ตามนะครับ ควรได้รับการแนะนำจากแพทย์แผนไทยหรือหากใครมีโรคประจำตัวต้องกินยาอยู่ตลอดเวลา ก็ควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อนใช้สมุนไพรทุกชนิดด้วยนะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของสุขภาพร่างกายของเรานั่นเองนะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Pornchai's Story ด้วยนะครับ แล้วจะมีคลิปดีๆนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ